สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงบุครูทุกคนยามแรง,งนะจ้า <c oughs> นังน้อยมาพบกับนังน้อยคือก้ามวันนี้นังน้อยกาสิพาป,ป้าลุงมาเบิง้งสร้างเพิ่นอา่าสีเพดานเดจ้าสีเพดานบ้านนังน้อยกาสิเป็นสีบัวเดวจ้าป้าลุงเลยอาชีเบลเบนั่งแบบังนั่งเน่พอดีนังน้อยมาเต็มเฮียนสร้างกั ถ้าได้หลายเติบเดินๆจ้าอ้าวสบายดีเนี่นี่จ้ามาลงคู้สาวก็มาบึ่งนำ้ำส่วนทั้งทิ่งอานาเออมุงน้อยอย่าฟ้าบอะไรเด้อนี่อันนี้กรสร้างคนก็อันนั้นแล้วยังก็ขเจ้าเออนี่เทพื้นเนาะเทพื้นแล้ว เคันไดใ้พ่อนี้ก็ล้างอุป,ปรกรณ์นู่นนี่นั่นเอาแล้วบ่งามงามงามทำเพนหองน้อยว่างงามบ่งามเร็วมนุสาวนี้ที่นั่งน้อยอ่ะ ถ่ายตอนส้างเพื่อเทปืนเธอปลาลุงเบิ่งอะักาข้าตีนเอดเลยนีสร้างพวกนี้เนี่ยเนาะมันช้ามันบมทันใจเอสยังจอดจ่าๆนะนะ๋อเสียแ้วท่องน้ำมันน้อยสิพาปลาลุงไปเบิ่งอ่ะ สามคนอีกคนหนึ่งเนาะคนเอ็ดจีทางหลังอีกคนหนึ่งสองคนมาเบิ่งทางนี้ดีกว่าจะทำอะไรกันนี่คุณกูเป็นยังน่โอแม่เลยเบิ่งทางไหน สะอนมาว่าหน่อยได้ยินเสียงเพื่อนปล่าเอ็นแล้วขี้หอดแม่ขี้หอดลูกอยู่เนอะ <S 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 มือนี้มือหาก,ก็เป็นทีสิบแปดสิบเก้า็คือประมาณนี้แหละนึกน้อยก็ลืมแหละลืมนับไหวแล้วคักคักฝีมือกับคักอีได้เอฟซีกันย่องอยู่สร้างนี่อะไรสร้างมืออาซีมเอฟซีว่ะ นิกาสีอ่าอุ้ยสีตาทอเลยจ้าปาลุงเลยอีแม่เพิ่นก็่าสิไปหาเบิ่งเถอซ่วมอยู่เพราะว่าอนะเพิ่นไปเบิ่งแวะเบิ่งมีดแอนสั้นๆหนาเพิ่นจะได้ยาวๆคือของสะอ้นบุลเลสีได้เธอสะอ้นอีกแล้วพาไปโอ้ยแม่เพิ่นก็มีหูเลยเลยกะสิลบกวนสะอ้นแล้วไปนำเนาะ มาทางพี่แน่สบายดีแน่สบายดีพี่น้องเมกเย็นอภ <c oughs> ไพซะนอนอ๋อเมกนอนทั้งไม่ยี่พันไส้ยี่ไอหนี่พาด่านทั้งไม่นี่ตะอน้นยี่เรนหนี่นสีบัวเอาเบลเบลโรดสีบัว <c oughs> นี่เปนที่สางเพื่อนเอ็ดแล้วแหละอยู่เพื่อนยูวิลาอ่านสิเป็นสีไข่ฮะเจาะเบิ่งในนี้แหละแต่ละมือนะไม่ได้เผยอดอกซื้อขมามากัลุกมาเจอบคํามาแล้วก็เจอบก่อนเข้านอานเจาะอยู่ทุกมือททยอยู่ทุกมือมุดเลยด้จังแล้วสางกระเลงเคยอยู่ด้เนาะ Sao ôn phân phân cả mà nhẹ hàng hơn nó nói bừng mà mưa đầy đế gì lèo mày sao bạn đi về สวัส้อไปเสาอาทิตย์แล้วคนไปนำปนเมเ,เ,เราสิไปบ้องมืออื่นนี่บอถามพูดเลยถามสิพา,าไปเบิ่งเไบนนี้สันปโซนเจ้าและไ่สิพาไปนำอะไรบ้ันนี้ ใส่จ่มันมันมันก็เต็มเลยใส่้องยู่บ้านคือว่าซอมีแต่เปล่านึงเนาะบางคนใส่แต่ก่ำเปล่าก่ำหนึงพัใส่เท่าก่ำนึ่งซื่อเอาอันนี้หละคนชื่อค่ะซ้ำชิซเพื่อเพื่อิปอ่ค่เอาไว้ อย uh ู่บ้านเขาคู่กับหนึ่งสองกับหนึ่งเด้บ้าอยู่ภูนาอยู่เที่ยวบ้านเห็นเขาเอดฮะนี่ก็สีตอทอสามเอาีงเมีเต็มปะเนาะ <th> <nt> สามเปามันบดล้นลงอ่างละเปาที่ใส่เห็ดอีซ้มตัวอันตัวอันใส่ตัวอันตัวตั มาเบ่องอีเมเพื่อนอันปูดอกไม้ต่อจ้าปลาลุงเลยบอกว่าเสียงเพลงสีเก้าอีกหออรืเอเปล่าเนาะเพราะว่าเขาจะเปิดเพลงโมฮันมันแ<อ>น่นโพดมันมนหนาม,ม,มันหนาอ๋อคือว่ามันแน่นโพด กดอกเจีย่ยฮิงเต๊กขันมันที่ใหญ่กว่านี้เต๊กไหมเอ้ยเจ้าซัมสิดูตัดดอกนะนะป้าบ่งแม่อยู่เหี่ยนคอยหาดอกสีม่วงฮันเม,ม่ป้างามกันนั่นแหลอมดก็มีดอกสีม่วงนะำ่าหัวแบากายการกินเบิร์ตตั้งแต่เจ้าของยังมีมาอยู่เน,ะน,นบบาะแมนโกมาพาวกาห้าพุกต้นผูกก็ประมาณนี้เลย จ้าวันนี้น้องน้อยก็มาถ่ายกับป้าลุงเบิงอ่าสร้างพื้นเอ็ทห้องน้ำน่อยนึงแล้วก็าทาสีบานเด้อจา้าเอ้ยทาสีเพดานสีใสบานเด้อจา้าคลิปนี้น้องน้อยก็สิขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์สองครอบครัวสาวผู้ไทยในเดจ้า,จาอย่าทำโฆษณาเด้อจา้าบ๊ายบายก่อนเม่เอ้ยบ๊ายบายก่อนเลย